พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปัง
ค่ะ ค่ะ
กัน แต่ขนมปังในที่นี้
ค่ะ
มันจะมีหลายแบบ จะหลายแบบยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ แม่หนีก่อน
นี่ค่ะ
เรียก
ก่อนอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังเปล่านะคะ
ค่ะ
ที่ที่ไม่เปิดอะไรเลยนะคะ เป็นขนมปังที่ไม่เปิดอะไรเลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องเนวี่ดูไว้ก่อนนะคะ
ก็ระวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง
เสร็จยังคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
เด็กรู้ไหมว่าเชลเลอร์เอาไปทำตรงนู้นเด็กทำตรงนี้ก็ได้ค่ะ เด็กพร้อมยังคะงั้นไปเริ่มกันเลยอันดับแรกค่ะคุณคุณ